Hi girl สวัสดีลูกสาวกลับมาพบกับคุณแม่กุชิโกะใน Sexducation Podcast ที่จะเปิดประสบการณ์เซ็กของคุณไปอีกขั้น เย่ให้สุดและอยู่ที่น้ำแตกนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation Podcast ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขอโทษก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า EP นี้จะเป็น EP ที่ค่อนข้างจะออกช้าเนอะก็มีท่านผู้ฟังหลายคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยทาง Sexducation Podcast มีวันที่แบบเขาเรียกว่าไงนะออก EP หรือเปล่าอะไรอย่างนี้จริงๆบอกว่าเราไม่มีวันระบุเจาะจงเพราะว่าคุณแม่จะออก EP ต่อเมื่อเราได้เห็นว่าเฮ้ยมันมี topic อะไรที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็มันก็ต้องมีการไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของ topic นั้นๆเนาะประมาณนี้ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้มีวันที่จะมา บอกเป๊ะๆว่าจะออกวันไหนอะไรอย่างนี้พูดง่ายๆคือตามใจฉันบางทีก็มาเร็วบางทีก็มาช้าแต่ว่าเราพยายามที่จะออกทุกๆอาทิตย์เนาะปกติก็พยายามทำแบบวันอาทิตย์ตอนกลางวันอันนี้คือแบบว่า ideal time แต่ก็ไม่ได้เป็นไปได้เสมอไปนะคะนั้นก็ขอโทษ ท่านผู้ฟังมาก่อนที่เรามาออกกันค่อนข้างช้า ทีนี้ใน EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Q&A หรือว่า question กับ answer นะคะเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วมั้งคุณแม่ได้เปิดใน IG เนาะให้ทุกคนนะคะถามเข้ามาเรื่องQ&A เรื่องของเซ็กหรือว่าปัญหาเรื่อง relationship กันได้นะคะวันนี้นะเราก็เลยลองมายกตัวอย่างเนาะคำถามที่เรารู้สึกว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะมีความคล้ายๆคลึงกันแล้วก็เอามาตอบไปใน podcast นี้นะโอเค คำถามแรกนะคะถามว่า จะทำยังไงดีให้เราไม่เกิดอาการเงี่ยน คำถามนี้เป็นน้องผู้ชายอายุ14ถามเข้ามาจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาการเงี่ยนหรือว่าความฮอนนี่หรือความกำหนัดหรือความอยากมีเซ็กความเงี่ยนนั่นเองเนาะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมากๆที่เราจะมีความอยากแบบนี้เนาะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะว่าเฮ้ยยิ่งเรามีฮอร์โมนสมมติยิ่งเป็นน้องเพศชายใช่ไหมแล้วก็อายุอยู่ในวัยรุ่นเลยเนี่ยแบบว่า14 15อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นความอยากที่จะอยากมีเซ็กหรือว่าความเงี่ยนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆก็คือไม่ต้องไปเครียดเราก็เลยถามน้องเขาไปว่าเฮ้ยแล้วเราแบบบ่อยขนาดไหนที่เรารู้สึกเงียนอะไรเงี้ยน้องเขาบอกว่าก็ประมาณแบบถ้าเป็นภาพปกติผมก็ช่วยตัวเองแบบว่าวันละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคุณแม่มองว่ามันปกติมากจริงๆไม่ต้องไปกังวลคือ อย่างที่พูดเสมอเนอะว่าแบบว่ากินขี้ปี้เยี่ยวเป็นเรื่องธรรมชาติดังนั้นถ้าเรามีความเงียนแล้วความเงียนของเราเนี่ยมันไม่ทำให้ใครเกิดอันตรายแล้วไม่ได้ไปแบบชักว่าววนแบบรถไฟฟ้าไม่ได้ไปถอกควยในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราถือว่าโอเคทำในที่ที่มันเป็นที่ของเราอะไรเงี้ยไม่ผิดนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับมันว่าโอ๊ยจะต้องแบบมาควบคุมอาการเงียนแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราอยากที่จะ พยายามที่จะควบคุมมันมีวิธีอะไรทำยังไงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะมันก็ทำได้ก็คือมันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายก็คือไปเสียเหงื่อนั่นแหละ แต่ เราบอกไว้ก่อนว่าการช่วยตัวเองวันละครั้งสองครั้งในวัยเนี้ยมันไม่ได้ผิดปกติเนาะแล้วก็มันมีคำถามคล้ายๆคลึงกับน้องผู้หญิงมาเหมือนกันน้องเขาก็ถามว่าเนี่ยแบบ ช่วยตัวเองทุกวันแปลกไหมนะอันนี้เป็นน้องผู้หญิงอายุประมาณ27นะคะเราบอกว่าเฮ้ยการช่วยตัวเองทุกวันไม่แปลกเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้มันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์เนาะมันก็มีความเครียดหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นความเครียดที่แบบ unconscious หรือว่ามันอยู่ภายใต้จิตสำนึกที่เราแบบไม่รู้ว่าเราเครียดเรื่องนี้แบบเขาเรียกว่าไง คือเขาเรียกว่าไงมันมีหลายสาเหตุอะที่เราสามารถแบบว่าเครียดแล้วก็พอเครียดเสร็จบางทีมันก็ต้องหาทางปลดปล่อยป่ะแล้วแบบช่วยตัวเองมันก็เป็นทางปลดปล่อยวิธีนึงอะไรเงี้ยดังนั้นนะไม่ต้องไปเครียดว่าเฮ้ยเราช่วยตัวเองทุกวันผิดปกติไหมไม่ได้ผิดปกตินะคะแล้วก็ ยิ่งตอนที่เราใกล้จะมีประจำเดือนตอนก่อนที่จะมีเมนเนี่ยผู้หญิงส่วนมากก็จะมีความเงียบมากกว่าปกติอย่างที่บอกไปแล้วเป็นเรื่องของฮอร์โมนเนาะก็ไม่ต้องตกใจนะคะช่วยตัวเองต่อไปค่ะไม่ผิดอะไรเนาะ ค่ะคำถามต่อมานะคะน้องผู้ชายถามเข้ามาว่า แฟนเขาเรียกว่าไงอะ แฟนเป็นคนไม่ค่อยประสีประสาเรื่องเซ็กก็เลยอยากจะรู้ว่ามันมีท่าไหนไหมที่มันจะใส่ได้ง่ายแล้วก็ผู้หญิงสามารถควบคุมได้อ่ะแล้วแบ่งไป2ประเด็นก่อนท่าไหนใส่ได้ง่ายกับผู้หญิงควบคุมได้เนาะท่าที่ใส่ได้ง่ายที่สุดแล้วปกติทั่วไปเนาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเคยแบบมีเซ็กครั้งสองครั้งยังไม่ได้เจนสนามมากจริงๆแล้วท่ามิชชันนารีเนี่ยอันนี้คือ basic สุดแล้วก็ง่ายสุดสำหรับผู้หญิง ง่ายยังไงผู้หญิงก็แค่นอน <laughs> นอนเป็นแบบปลาดาวขอนไม้ที่เตียงอยู่บนเตียงได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยเป็นคนทำซึ่งจริงๆแล้วว่าท่าเนี้ยมันง่ายต่อการสอดใส่มากๆแต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยท่าไหนที่ผู้หญิงสามารถควบคุมได้อันเนี้ยมันจะเป็นท่าที่ผู้หญิงนั่งอยู่ข้างบนเนาะ ผู้ชายก็คือนอนใช่ไหมแล้วผู้หญิงก็นั่งอยู่ข้างบนหรือที่เรารู้จักกันว่า woman on top แต่จะบอกจริงๆก่อนว่า woman on top เนี่ยมันไม่ใช่ท่าที่ง่ายสำหรับผู้หญิงนะ เพราะอะไรเพราะ ควยของผู้ชายเนี่ยมันจะมีมันก็ควยทุกคนไม่ได้เป็นควยตรงอ่ะเข้าใจปะเราอาจจะเห็นในหนังโป๊ว่าเฮ้ยควยทุกคนเป็นควยตรงบางควยก็เบี้ยวบางควยก็แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องจับยัดใส่อ่ะแล้วพอนั่งลงไปอ่ะ ผู้ชายบางคนที่เขาเพิ่งไป โกนขนหรือแว็กขนมามันก็จะมีแบบความเป็นแบบว่าตะปุ่มตะป่ำของขนคือขนหมอยมันจะดูแบบไม่ได้ใช้แบบ conditioner แชมพูอ่ะขนแบบมันก็จะมีความขรุขระเบาๆอะไรเงี้ยเวลานั่งเงี้ยมันก็สามารถแบบว่าทำให้เรารู้สึกเจ็บได้เนาะดังนั้น ท่า Woman on top เนี่ยไม่ใช่ท่าที่ง่ายสำหรับผู้หญิงแต่เป็นท่าผู้หญิงที่สามารถควบคุมได้นะคะผู้หญิงสามารถที่จะ นั่งแบบเอา อะไรนะเอาตูดเนี่ยติดไปกับควยตอนนั่งเขาเรียกว่าบนหน้าท้องของผู้ชายเลยก็ได้หรือคุณจะนั่งเป็นนั่งยองๆก็ได้นะ ก็มีการฝึกได้เหมือนกันอะไรเงี้ยท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่ผู้หญิงสามารถควบคุมได้เนาะ ถ้าจะ advance ไปหน่อยจาก Woman on top คือปกติ Woman on top เนี่ยเราจะหันหน้าเข้าหาผู้ชายใช่ไหมมันมีอีกท่าหนึ่งที่เรียกว่า reverse cowboy อีดอกไปอีกก็คือแบบว่าหันหลังกลับหมายความว่า เหมือนผู้หญิงเหมือน Woman on top แหละแต่ผู้หญิงนะคะจะนั่งหันตูดให้ผู้ชายเนาะท่านี้ก็ต้องใช้เปิด skill นิดนึงนะในการลองทำแต่ถ้าลองทำแล้วมีผู้หญิงหลายๆเสียงบอกว่าเฮ้ยท่าเนี้ยมันจะถึงจุดสุดมันจะเข้าถึงจุด G spot ได้ดีกว่านะดังนั้นก็สำหรับใครที่เจนสนามนะคะก็คุณแม่ก็แนะนำให้ใช้ท่า reverse cowboy ได้ ค่ะที่3เขามาพูดมีน้องผู้หญิงนะคะเป็นน้องก็จะเป็นเลสเบี้ยนเนาะมาพูดถึงเรื่องของการใช้นิ้วผู้หญิงกับผู้หญิงเนาะอันนี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่แบบกำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่คือไม่ได้ละเลยกับเรื่องนี้จริงๆแล้วเราอยากจะมาออก episode ที่ คุณแม่มีเพื่อนเป็นเลสเบี้ยนหรือว่าเป็น LGBTQIA อะไรเงี้ยอยากจะมาคุยกับเขาเรื่องเซ็กแหละว่าเวลาผู้หญิงเขาใช้นิ้วกันแล้วหรือมีเซ็กกับผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีอะไรยังไงบ้างเนาะดังนั้นก็รอไปอีกหน่อยนะคะมาแน่ๆ ต่อไปนะคะ ข้อ4มีน้องผู้ชายถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราช่วยตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันจะมีข้อเสียอะไรไหมเนาะอย่างที่คุณแม่เคยบอกว่าใน episode ก่อนหน้านี้แล้วมันอาจจะมีข้อเสียข้อเดียวที่สามารถทำให้เกิดขึ้นถ้าเราช่วยตัวเองบ่อยๆบ่อยนี่คือขนาดไหนคือบางคนเนี่ยช่วยตัวเองมาตั้งแต่อายุแบบ12 13อะไรอย่างงี้เนาะจนกระทั่งโตขึ้นมาเป็นอายุ28อะไรเงี้ยก็ยังช่วยตัวเองแบบบ่อยอยู่แล้วไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือ เราอาจจะมีอาการติดมือ นั่นเองอาการติดมือเนี่ยคุณแม่เคยพูดไปแล้วแต่ว่าถ้าจะพูดสั้นๆใน EP นี้นะคะก็คือจะบอกว่า ก็คือแปลตรงตัวเลยอะมันคือติดมือก็คือเพราะว่าเราเวลาเราช่วยตัวเองใช่ไหมเราใช้มือเป็นตัวควบคุมเรารู้ว่าเราควรใช้จังหวะเท่าไหร่ถอกเร็วขนาดไหนอะไรแบบนี้ แต่พอเวลาเราไปมีอะไรไปเอาคนอื่นไปมีเซ็กกับคนอื่นอะเราไม่สามารถที่จะแบบมาบอกเขาได้ว่าเธอต้อง ถอกเร็วเขาเรียกนั่งแบบเขาเรียกว่าไงนั่งของเราให้เร็วขึ้นมากกว่านี้อีก2วินะบลาบลาบลาดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าเฮ้ยคุณอาจจะ เอากับผู้หญิงคนอื่นหรือเอากับผู้ชายคนอื่นไม่เสร็จเพราะอยู่ช่วยตัวเองบ่อยมากเกินไปเนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดแต่มันมีวิธีรักษานะใน episode ที่คุณแม่บอกไปเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าไงนะแบบแอปพลิเคชันที่ช่วยเราให้หายจากอาการติดมือได้เนาะจำชื่อจำ episode ไม่ได้แต่เป็น episode ที่เขียนว่า เอากับแฟนแล้วไม่เสร็จคุณอาจจะมีอาการแบบนี้นะจ๊ะก็ลองไปดูกันได้ ต่อมานะคะ ผู้หญิงอันนี้ผู้ชายถามมาค่ะผู้หญิงชอบผู้ชายควยใหญ่จริงไหม เราว่าอันเนี้ยมันเป็นคำถามที่เขาเรียกว่าไงอะถูกถามค่อนข้างเขาเรียกไงมันอาจจะมี perception เนอะหรือความคิดที่ว่าเฮ้ยผู้หญิงต้องชอบผู้ชายควยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เลยไป อีกแล้วค่ะทำ survey มาเนาะก็ไปถามเพื่อนผู้หญิงมาทั้งหมด30คนนะคะ น่าตกใจมาก 80% บอกว่าไม่จริงคือเราไม่ได้ชอบผู้ชายควยใหญ่ ถ้าจะบอกว่าควยใหญ่คือควยคือกี่นิ้วเราพูดถึงไซส์ถุงยางละกันคนก็จะบอกว่าเฮ้ยประมาณสัก56อะไรเงี้ยก็ถือว่าอันคือ49 50 52ก็ยังถือว่าโอเคเป็นมาตรฐานอยู่ใช่ไหมแต่พอ54 56อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่านั่นแหละเรียกว่าควยใหญ่แล้วก็ได้สำหรับมาตรฐานของประเทศไทยนะไม่นับต่างประเทศไม่นับยุโรปอะไรแบบนี้ คุณแม่ได้ถามผู้หญิงว่าเอ้ยปกติอะแบบว่าผู้ชายควรใส่ถุงยางไซส์ไหนที่เราถือว่ามันโอเคที่สุดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าประมาณ5 5 52อะไรเงี้ยกำลังดี52 54พอเป็น56เนี่ยพอมันเริ่มใหญ่ก็ไม่ได้ชอบเพราะว่า พอมันเข้าไปแล้วบางทีมันเข้ายากอะ อันดับแรกคือ สำหรับผู้หญิงคนไหนที่ช่องคลอดแห้งเนาะหรือว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ยากอะไรเงี้ยพอมันเจอไซส์ใหญ่เข้าไปอะไรเงี้ยมันทำให้เข้าได้ยากมันก็เกิดอาการเจ็บได้เนาะ หรือผู้หญิงบางคนกลัวบอกว่าเฮ้ยแบบถ้าจะต้องไปอมแบบควยที่มันใหญ่อะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่ามันคับปากรู้สึกแบบรู้สึกไม่ชอบอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงที่ผู้หญิงชอบผู้ชายควยใหญ่นะแต่ถามว่ามันมีอีก 20% ไหมมันก็มีผู้หญิงที่ prefer ผู้ชายควยใหญ่ก็มีเนาะอันนั้นจริงๆแล้วอะแต่ผู้หญิงทุกคนอะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้ คือเขาเรียกว่าไงขนาดของควยมันก็สำคัญแหละแต่ให้ยูไม่ได้เล็กขนาดแบบเล็กมากๆอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ต้องกังวลผู้หญิงเขาจะดูที่ลีลามากกว่าเช่นไม่ว่าจะเป็นการใช้นิ้วนะคะหรือว่าการเลียให้ผู้หญิงหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่ผู้หญิงแบบทำกันอยู่อะไรเงี้ยมีการคุยกับเขาถามว่าแบบเขาเรียกเลียหัวนมแบบชมเขาว่าสวยบลาบลาบลาอะไรเงี้ยผู้หญิงจะแคร์เรื่องพวกนี้มากกว่าขนาดของไซส์อีกดังนั้นเรื่องของไซส์นะคะไม่ต้องสนใจมากเลียหียังไงให้ดีน่าจะสำคัญกว่าเนาะโอเค ตลกมากพอมีคำถามนี้เรื่องควยใหญ่ใช่ไหมมันก็มีน้องผู้หญิงคนนึงส่งมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแบบ แฟนของแฟนใหญ่มากอะไรเงี้ยแบบพอเอากันอะไรเงี้ยหีฉีกทุกครั้งทำไงดีหีฉีกคืออะไรเล่าก่อนคุณแม่ใช้ศัพท์ที่มันตรงไปแต่บางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่า เราไปมีเซ็กกับผู้ชายที่เขาควยใหญ่ใช่ไหมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือช่องคลอดอ่ะมันอาจจะมีเลือดออกมาได้ แต่ว่าเลือดเนี่ยไม่ใช่ประจำเดือนแล้วก็เขาเรียกว่าไงนะไม่ใช่เพราะเราแบบเพิ่งเสีย virgin ครั้งแรกอะไรอย่างงี้เนาะ มันจะเรียกว่าช่องคลอดฉีกขาดอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันเนาะทีนี้เขาถามว่าจะทำยังไงดีเนาะ แน่นอนว่า basic ที่สุดนะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะสามารถใช้เจลหล่อลื่นได้ แล้วก็หนึ่งท่าที่ช่วยได้นะสมมติคนมีเซ็กอะไรเงี้ยคุณแม่ว่าท่า doggy อะไรเงี้ยช่วยได้ดีมากๆสำหรับ คนไหนที่เรารู้สึกว่า คนที่เราไปมีเซ็กด้วยควยใหญ่นะ เพราะแว่น on top นี่คือเจ็บมากคือเข้าจุกถึงมดลูกก็อาจจะเพลาๆกับท่านี้ไปก่อนเนาะทีนี้ในท่าของที่มันเป็น doggy อะไรเงี้ยปกติ doggy ที่เราเห็นตามหนังโป๊หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันตัวผู้หญิงมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ กี่องศาวะ45องศาใช่ไหมแต่สำหรับที่ใครสำหรับคนไหนนะคะที่แฟนควยใหญ่เนาะหรือคนที่เราไปมีเซ็กด้วยควยใหญ่คุณแม่แนะนำนะให้เราอะแบบหมอบลงไปเลยอะ คือไม่ต้องมา45เธอหมอบลงไปได้เลยอะไรเงี้ย ง่ายๆพูดง่ายๆเหมือนเรานั่งอะไรวะนั่งทับเข่าตัวเองแล้วก็หมอบไปกับเตียงได้เลยอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะก็จะช่วยทำให้ มันเขาเรียกว่าไงองศาของมันอะไรเงี้ยดีกว่าเนาะดังนั้นนี่ก็คือสำหรับ คนที่มีแฟนควยใหญ่ทีนี้มีคำถามต่อมาอีกว่าเอ้ยแล้วไออาการที่เลือดออกเนี่ยมันจะหายไปไหมหายค่ะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักประมาณแบบ สมมุติว่าถ้าไม่ได้มีเซ็กกันบ่อยอะไรเงี้ยอาจจะมีอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนเนาะคุณแม่ได้ยังไงอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะคะก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์ตรงจากเรื่องนี้มาตอนแรกก็กังวลมากเหมือนกันแต่พอสักพักอะไรเงี้ยค่ะมันก็ดีขึ้นคุณแม่รู้สึกว่าช่องคลอดอ่ะมันมหัศจรรย์อ่ะมันสามารถแบบหดแล้วก็ขยายได้อะไรเงี้ยอันนั้นนะถ้าหนูบอกว่าเจอไซส์ที่มันแบบใหญ่อย่างนั้นใช่ไหม สุดท้ายแล้วอ่ะช่องคลอดเรามันก็จะแบบสามารถแบบ flexi หรือว่า flexible ได้เนาะดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะช่วงนี้แค่อาจจะต้องใช้ เจลนะแล้วก็ปรับท่านิดนึงแล้วก็มีการเล้าลมนานๆมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังตอนที่มีแฟนควยใหญ่ก็คือพอทำเสร็จแล้วมันจะเจ็บใช่ไหมแต่พอถ้าเป็นเจ็บอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย มันตอนฉี่หรืออะไรเงี้ยก็ต้องมีความระมัดระวังพยายามฉี่ให้มันเบาๆเพราะไม่งั้นมันจะเจ็บมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะที่มีแฟนควยใหญ่ ต่อมานะคะถามน้องผู้หญิงนะคะถามว่าระหว่างการโกนขนหมอยการแว็กซ์หรือว่าเลเซอร์จะยังไงดีคะ อันนี้คุณแม่ตอบว่าจริงๆเป็นเรื่อง preference เนอะหรือความชอบของแต่ละบุคคลแต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะคุณแม่คิดว่าการแว็กซ์ดีที่สุดเพราะว่าอะไรบ้างคือการโกนเนี่ยมันพอเขาเรียกว่าไงพอเวลาเราโกนขนใช่ไหมหมดไม่ว่าเราจะโกนเราก็โกนเองเนอะส่วนมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ คุณแม่ว่ามองว่าขนมันขึ้นเร็วแล้วเวลามันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความเป็นตอๆอ่ะมันก็จะแบบ รู้สึกน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยแทงทะลุกางเกงในออกมาบ้างก็มีอ่ะ ทีนี้แว็กดีกว่ายังไงคุณแม่มองว่าแว็กเนี่ยมัน อยู่ได้นานกว่า อยู่ได้นานกว่าในแง่ไหนก็คือพอเวลาคือแว็กแน่นอนมันต้องเจ็บเนาะอันนี้แบบบอกเลยว่ามันเจ็บอะไรเงี้ยแต่เวลามันแว็กเนี่ยมันจะถึงแบบมันมีความรู้สึกแบบถึงรากถึงโคนอะ แล้วมันก็จะแบบทำให้เราอยู่ได้นานกว่าอีกด้วยเนาะสำหรับตัวเลเซอร์นะคะคุณแม่ไม่เคยเนาะแต่ก็มีเพื่อนไปทำมาเขาก็ บอกว่าโอเคดีกันอะไรเงี้ยนั้นก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้ ทีนี้ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม มันมีประโยชน์นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวขนหมอยของเราอะค่ะมันเป็นตัวกักเก็บแล้วก็ป้องกันกลิ่นอับชื้นได้ด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยขนนะยังเป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ช่องคลอดได้นะดังนั้นก็ลองดูว่าเราชอบแบบไหนโดยส่วนตัวคุณแม่มองว่าแว็กดีที่สุดทีนี้บางคนเนี่ยมโนใช่ไหมอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยแบบวันนี้จะไปเอากับผู้ชายตอนสัก 2 ทุ่มและ หลังเลิกงานค่อยไปแว็กอะไรเงี้ยคุณแม่ไม่แนะนำเพราะว่าตอนที่เราแว็กเสร็จเนี่ยหีมันจะเจ็บมันจะมีความระคายเคืองน้องจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็บางทีบางคนแม่งแบบเลือดซิบๆออกมาเลยก็มีนะหลังจากแว็กเสร็จอะไรเงี้ยอันนั้นน้องอาจจะยังไม่พร้อมใช้งานนะคะ อันนั้นคุณแม่ก็เลยแนะนำว่าดีที่สุดคือยังไงสมมุติว่า จะไปมีเซ็กพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเราแว็กก่อนหน้าสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยก็ดีค่ะเพื่อว่าน้องจะได้แบบ เตรียมรับสมรภูมินะประมาณนี้ถ้าจะไปอารมณ์แบบแว็กเสร็จแล้วไปเอาต่อเลยนะคะอย่าหาทำ โอเค เยอะจังเลยคำถามนี่แบบฉันเพิ่งมาถึงครึ่งทางเอง <laughs> โอเคถามต่อมาเนาะมีเซ็กเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับอายุ อันนี้ก็ตอบยากอีกเหมือนกันคุณแม่จะตอบเสมอว่ามีเซ็กเมื่อพร้อมค่ะ มีเซ็กเมื่อที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้ว จริงๆแล้วตามมาตรฐานของในไทยแล้วกันเนาะถ้าคุณแม่ดูจากสถิติมาเขาบอกว่าสัก 17-18 อะไรเงี้ยก็เป็นอายุที่พร้อมที่จะมีเซ็กได้เนาะ แต่ถ้าสมมติคนไหนที่บอกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วตั้งแต่แบบ 15-16 อะไรเงี้ย คุณแม่ก็ไม่ติดนะคุณแม่รู้สึกว่าสมัยนี้โลกเรามันไปเร็วมากแล้วอะคือสมมติอยากจะมี safe sex you ก็สามารถเขาเรียกว่าไง Google ในเรื่องของถุงยางเรื่องของอะไรได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ยังไงนะคะสิ่งที่คุณแม่เน้นย้ำเสมอว่าเราควรจะมีเซ็กเมื่อพร้อมพร้อมในแง่ไหนบ้างนะคะพร้อมทั้งในแง่ของจิตใจ แล้วก็ร่างกายใช่จิตใจเนี่ย การมีเซ็กครั้งแรกเป็นเรื่องน่ากลัวนะเพราะมันจะมีความกังวลหลายๆอย่างที่เรามีเนอะว่าเฮ้ยมันจะเจ็บมากไหมมันจะเข้าไหมแล้วจะท้องไหมอะไรเงี้ยคำถามพวกนี้เราจะค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเป็นแบบนั้นอะเราก็ต้องไปศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็ให้เรามีความ consent หรือว่าการที่ เราอยากจะไปมีเซ็กกับเขาจริงๆไม่ใช่อยากมีเพราะไม่ใช่จะมีเพราะว่าอ๋อเดี๋ยวกลัวแฟนไม่รักหรืออะไรแบบเนี้ยอันนั้นคุณแม่ว่าไร้สาระนะคะก็ดูให้ดีเนาะมีเซ็กเมื่อเราพร้อมเรื่องอายุคุณแม่มองว่าไม่เกี่ยว ต่อมา ผู้ชายนะคะน้องผู้ชายถามมาว่าขอท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่เหนื่อยไวหน่อย น้องคนนี้บอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวแบบจูแข็งโอเคทุกอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่จากเวลาเอาเนี่ยอาจจะมีการเหนื่อยเร็วเนาะมีวิธีไหนบ้างที่ช่วยให้แบบว่าเหนื่อยแบบทำให้เหนื่อยช้าลงเนาะ คุณแม่นะคะจะแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ cardio เนาะ เป็นการออกกำลังกายแบบหรือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เป็นพวกใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเช่นไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วการวิ่งเหยาะการว่ายน้ำพวกนี้ได้หมดเลยเนาะหรือถ้าใครเนี่ยจะเป็นadvance นิดนึงอะไรเงี้ยคุณแม่แนะนำว่าให้วิ่งมาราธอน มีตอนที่คุณแม่อยู่เบอร์ลินตอนนั้นมีช่วงนึงไปอยู่เยอรมันอะไรเงี้ยก็ มันจะมีกลุ่มที่พูดคุยกันถึงเรื่องเซ็กอะไรเงี้ยแล้วก็มีคำถามนี้เลยว่าแบบเอ้ยจะทำยังไงให้แบบ เครียดเหนื่อยช้าตอนเอาอะไรเงี้ย หนึ่งในนั้นคนที่มาแบบเป็น speaker เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าการวิ่งมาราธอนมันช่วยได้มากๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อยากให้ฝึกเป็นการวิ่งดูแต่ถ้าสรุปมาราธอนแม่งยังแบบเกินไปช่วงนี้ล็อกดาวน์ฝึกวิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนะคะเป็นการ cardio ที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆก็ได้เหมือนกัน ต่อมาค่ะ อยากจะคุมกำเนิดใช้แค่ถุงยางพอไหม ข้อนี้นะคะ คุณแม่บอกก่อนว่าการใช้ถุงยางเนี่ยมันป้องกันได้เยอะก็จริงคือสมมติว่าเปอร์เซ็นต์การป้องกันมันอยู่ที่มัน 99% ใช่ไหม แต่เราต้องคิดถึงเสมอว่าจริงๆแล้วค่ะมันอาจจะมีอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเช่นถุงยางขาดเอยหรือว่าถุงยางติดเข้าไปในช่องคลอดเอยอะไรแบบนี้ซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดแบบโอกาสท้องได้ก็มี คุณแม่ก็เลยบอกเสมอว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราควรจะเป็น double protection นะเช่นสมมุติว่าให้ผู้ชายใส่ถุงยางใช่ไหมคะเราส่วนตัวเราเนี่ยถ้าเรากังวลเนอะ เราก็อาจจะเลือกเป็นวิธีการทานยาคุมกำเนิดหรือว่าการฝังยาคุมกำเนิดก็ได้เนอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทานยาคุมแบบไหนอะไรเงี้ยก็มีไว้ให้ที่ Sexducation Podcast แล้วหรือแม้กระทั่งมารีวิวนะคะเรื่องการฝังยาคุมคุณแม่ก็รีวิวไว้ให้แล้วเนาะก็ลองไปหาดูใน Sexducation กันได้นะคะ ดังนั้นอ่ะลืมตอบคำถาม ดังนั้นคุณแม่บอกว่า ถ้าเราอยากจะโคตรป้องกันให้มันแบบ 100% ลดการเสี่ยง เรื่องการท้องให้มันได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ล่ะต้องทำควบคู่กันผู้ชายใส่ถุงยางนะคะเราก็ทานยาคุมหรือว่าฉีดยาคุมอะไรประมาณนี้เนาะไม่มีวิธีไหนที่มันสามารถป้องกันได้ 100% อยู่ดีประมาณนี้นะจ๊ะโอเค ข้อต่อมาแฟนเป็น BDSM กลัวมากเป็นน้องผู้หญิงคนนี้นะเริ่มคุยกับแฟนเริ่มคุยกับผู้ชายใช่ไหมแล้วผู้ชายก็มาเปิดเผยว่าเนี่ยเขาแบบว่าเขาชอบ แบบ BDSM น้องก็กังวลว่าเฮ้ยแบบ เฮ้ยแฟนจะโรคจิตหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วนะคะ BDSM เนี่ยเป็นหนึ่งใน preference ของการมีเซ็กเนาะเช่นบางคนอาจจะ เปรียบเทียบง่ายเหมือนกันกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้บางคนก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่บางคนชอบกินเส้นหมี่บางคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบแดกข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะ preference ในเรื่องเซ็กก็เหมือนกันคนที่เขาเป็น BDSM เนี่ยเขาไม่ได้เป็นโรคจิตนะแต่เขาแค่มี preference อีกแบบในเรื่องของทำให้เวลาทำให้เขาเงียนอ่ะเขาอาจจะเห็นแบบ เห็นคนโดนมัดแล้วเงียนอะไรเงี้ยก็ได้ซึ่ง คุณแม่ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดปกติแต่สมมติถ้าเรากลัวใช่ไหมเราจะเป็นที่ต้องคุยกับเขาค่ะว่าเฮ้ยเรามีความกังวลเรื่องนี้ ในสังคม BDSM เนี่ยเขานะจะมี safe word นะคะ safe S A F E word ก็คือคำพูด W O R D safe word safe ก็คือคำพูดที่มันปลอดภัย ได้เราสามารถช่วยการคิดค้น safe word ขึ้นมาได้สมมุตินะนี่คือการสมมติแบบว่าเฮ้ย แฟนชอบเอาเทียนมาลนอะไรเงี้ยเราก็โอเคการให้แฟนเอาเทียนมาลนใช่ไหมแต่ เราก็ต้องคิดคำขึ้นมาที่แบบพอเห็นถ้าสมมติว่ามันถึงจุดที่เราทนไม่ได้แล้วอะเราพูดคำนี้ออกไปแล้วเขาต้องหยุดทันทีนะ คำอาจจะเป็นแบบคำตลกตลกอะไรแบบไม่รู้ว่าคำอะไรดีอะ สีแดง เครื่องดัมเบลอะไรอย่างเงี้ยหรอก็เป็น safe word ที่ทั้งเราและแฟนก็ต้องไปช่วยกันคิดนะคะเพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ you ก็จะสามารถมีเซ็กที่สนุกสนานได้เนาะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองประสบการณ์ BDSM หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะคุณแม่แนะนำให้เปิดใจบางทีเราอาจจะชอบก็ได้นะแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยลองแล้วมันไม่ใช่ทางของเราจริงๆก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ลองแล้วดีกว่าเราไม่เคยได้ลองเนาะ โอเคถามต่อมาน้องผู้หญิงส่งมาค่ะบอกว่าแฟนอยากจะให้ oral แต่เราไม่ชอบคำว่า oral ก็คืออมควย oral นะคะแปลว่าปากเนาะอะไรที่เป็นกิจกรรมที่ใช้กับทางปากเนี่ยใช้คำว่า oral ได้หมด oral sex ก็คือการใช้ปากช่วยนั่นเอง แฟนอยากให้ oral sex แต่เราไม่ชอบทำยังไงได้บ้างคุณแม่พูดเสมอนะว่ามันต้องมีการคุยกันเกิดขึ้นสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราอะไม่ชอบอมควยให้แฟนแต่ดังนั้นถ้าสมมติเป็นแบบนี้นะ หนูจะไปบอกให้แฟนมาเลียหีหนูคุณแม่ก็มองว่ามันอาจจะไม่ค่อยแฟร์เนาะดังนั้นอาจจะต้องหาcommon ground หรือว่าจุดที่ทำให้เราสองคนมาเจอกันได้ โดยปกติเนาะคุณแม่รู้สึกว่า เราอาจต้องค้นหาสาเหตุก่อนว่า จริงๆแล้วทำไมเราถึงไม่ชอบ ทำไมถึงไม่ชอบอมควยแฟน 1ควยแฟนเหม็นมากหรือเปล่า 2เราอมเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบเราไม่ชอบ texture ไม่ชอบความเป็นหยุ่มๆของมันหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่อง texture แล้วนะ3เรารู้สึกว่าเราอมควยแฟนอ่ะมันเป็นเหมือนมันเหมือนเราถูกเหมือนถูกดูถูก ผู้หญิงบางคนก็จะรู้สึกแบบนี้ว่าเอ้ยทำไมต้องไปอมอวัยวะของเพศของเธอล่ะเพื่ออะไรอะไรเงี้ยดังนั้นนะคะคุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องหาดูก่อนว่าที่เราไม่อยากอมควยไม่อยากทำ oral ให้เป็นเพราะอะไรแล้วเราก็ค่อยแก้ปัญหาจากจุดนั้นไปบอกอ๋อแฟนควยเหม็นมากเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ง่ายค่ะก็ให้ไป